ครูลงโทษนักเรียนหญิงไม่ใส่เสื้อซับในมาโรงเรียนด้วยการให้นักเรียนชายมายืนจ้องหน้าอกมันได้เหรอฮะคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและสังคมยอมรับไม่ได้นะครับและเป็นเรื่องที่ไม่ควรปล่อยผ่านอย่างยิ่งนะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้คร่าวๆมาแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้เนี่ยคือมีนักเรียนหลายคนเนี่ยออกมาแฉการกระทำของครูที่ค่อนข้างจะไร้จิตสำนึกหรือเปล่าไม่ทราบนะครับคือก็ผ่านหลายช่องทางฮะทั้ง TikTok Twitter นะครับคือใน TikTok เนี่ยก็บอกว่ามีครูท่านหนึ่งไม่สมควรเป็นครูได้ลงโทษนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้ใส่เสื้อซับมาโรงเรียนโดยการสั่งให้นักเรียนชายในห้องมายืนดูหน้าอกของนักเรียนหญิงคนนั้นมันต้องทำกันขนาดนั้นเลยเหรอวะพวกมึงเป็นโรคอะไรกันถามจริงนี่นะครับก็เป็นข้อความที่โพสต์ผ่าน TikTok เนี่ยนะฮะหรือในทวิตบอกว่ามีนักเรียนโดนคุณครูประจำชั้นทำโทษที่เด็กนักเรียนไม่ได้ใส่เสื้อซับโดยการให้เด็กนักเรียนชายมายืนมองหน้าอกของเด็กผู้หญิงคนนี้เราว่ามันคือการกระทำที่แย่มากและคนนี้ไม่สมควรได้รับและเรียกคนนี้ว่าครูด้วยซ้ำนะครับและนอกจากเรื่องนี้ยังมีเรื่องที่เกิดขึ้นจากโรงเรียนนี้เราฝากทุกคนช่วยรีแฮชแท็กโรงเรียนประจำจังหวัดสีเหลืองแดงให้เราหน่อยนะคะอยากให้แฮชแท็กแมสเพราะโรงเรียนมีพฤติกรรมหลายอย่างที่แย่มากๆนอกจากเหตุการณ์นี้ยังมีเหตุการณ์คุณครูผู้ชายพูดจาคุกคามทางเพศใส่นักเรียนด้วยค่ะตามทวิตนี้เลยค่ะเนี่ยนะครับคุณผู้ชมดูนะฮะนี่เป็นแชทที่ครูหนุ่มเนี่ยคุยกับนักเรียนผู้หญิงในเชิงคุกคามทางเพศนะครับก็เนี่ยนะฮะมีข้อความแบบจะกระหน่ำให้ระวังน้ำแตกใส่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอขอโทษด้วยนะฮะที่ต้องพูดคำนี้นะครับหรือเนี่ยฮะถามอะไรหน่อยเราจะมีโอกาสอยู่ด้วยกันสองต่อสองไหมเนี่ยนักเรียนตอบว่าไม่มีครูบอกตลอดไปเลยหรือเอออะไรของเขานะฮะหรือครูบอกว่าไปเปลี่ยนกางเกงรอได้ไหมอยากเจอมาเจอห้องแรกได้ป่ะนักเรียนบอกไม่เอาครูบอกอืมก็ดีเนี่ยนะฮะหรือมีอีกหลายๆแชทนะครับที่โดนขุดมานะฮะหลายคนเนี่ยตั้งคำถามนะครับคือไม่ได้ตั้งคำถามว่ามันสมควรหรือไม่สมควรนะแต่ตั้งคำถามครับว่าไอ้แบบเนี้ยมันยังสามารถเป็นครูได้อยู่หรือเปล่านะกับการที่ครูเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้สุดท้ายออกมาขอโทษแล้วเรื่องมันก็จบๆไปนะแล้วก็กลับไปปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมแล้วสังคมก็จะเป็นแบบนี้วนเวียนไปเรื่อยครูทำผิดออกมาขอโทษแล้วก็เป็นครูเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้มีการลงโทษอย่างหนักโดยสมควรเนี่ยนะครับหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเออแล้วก็ปล่อยเรื่องราวแบบนี้ไปใช่ไหมปล่อยเรื่องราวให้มันผ่านไปแบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ยนะครับเขาก็เลยอยากจะให้ช่วยรีแฮชแท็กโรงเรียนประจำจังหวัดสีเหลืองแดงนะฮะทีนี้กลับมาที่ประเด็นของครูประจำชั้นที่ลงโทษก่อนคือครูประจำชั้นที่ลงโทษคนนี้เขาเป็นผู้หญิงนะครับหลายคนจะนึกว่าเป็นผู้ชายนะฮะคือหลายคนเนี่ยรวมถึงตัวผมเองด้วยก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะเขาคิดอะไรทำไมถึงเอานักเรียนชายมายืนรุมจ้องหน้าอกแบบนั้นนะฮะแล้วประเด็นคือการลงโทษเนี่ยมันมีอีกเป็นสิบเป็นร้อยวิธีทำไมเขาถึงตัดสินใจใช้วิธีนี้นะฮะคือการคิดแบบนี้มันเหมาะกับการที่คุณมีวุฒิภาวะเป็นครูหรือเปล่านะนี่คุณเป็นครูจริงๆหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะมันไม่เหมือนกับการแบบลงโทษทั่วไปนะฮะ มันเหมือนกับว่าไอ้การกระทำแบบนี้มันทำให้เด็กเนี่ยมีปมและทำให้เด็กเนี่ยอายแล้วอีกอย่างเนี่ยคือคนที่มาจ้องเนี่ยมันเป็นนักเรียนชายเป็นเพื่อนของเขาไงมันก็โอ้โหมันก็เป็นภาพฝังใจนะครับมันก็ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ล่าสุดทางโรงเรียนแห่งนี้นะครับได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าทางคณะผู้บริหารครูระดับหัวหน้าชั้นและครูที่ปรึกษาเนี่ยได้เข้าไปพบผู้ปกครองของนักเรียนแล้วก็นักเรียนที่บ้านแล้วนะครับก็มีการขอโทษขอโพยกันนะฮะนี่เป็นคำชี้แจงที่โพสต์ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของโรงเรียนเองเลยนะครับก็มีการเคลียร์กับทางผู้ปกครองเรียบร้อยนะครับทางผู้ปกครองน้อมรับคำขอโทษและไม่ติดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะได้ทราบเจตนาความหวังดีของครูที่ปรึกษาที่มีต่อนักเรียนทางโรงเรียนจะน้อมรับคำแนะนำและจะนำมาปฏิบัติเพื่อดูแลนักเรียนให้ดียิ่งๆขึ้นไปอันนี้เป็นคำชี้แจงจากทางโรงเรียนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทางผู้ปกครองเองทางตัวนักเรียนเองไม่โอเคหรอกครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะฮะคือลองคิดสภาพลูกหลานตัวเองโดนทำแบบนี้คุณคิดดูว่าสภาพจิตใจเด็กจะเป็นยังไงคนหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงนะฮะแล้วเด็กเนี่ยเขาจะไปเจอเพื่อนยังไงคนที่มารุมจ้องหน้าอกเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นเป็นผู้ชายด้วยอย่างเงี้ยคือเขาจะไปเจอเพื่อนยังไงจะกล้าสู้หน้าเพื่อนไหมนะครับอันเนี้ยมันมันคงไม่มีใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่รู้สึกอะไรเลยนะฮะขอโทษแล้วก็คือจบเลยไม่ติดใจอะไรนะฮะเอาจริงมันไม่มีหรอกครับไอไอแบบเนี้ยคือในแง่ของเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโอเคมันเคลียร์กันได้คือทางผู้ใหญ่ของโรงเรียนเองมาเคลียร์กับทางผู้ปกครองของนักเรียนโอเคอันเนี้ยเคลียร์ได้แต่ว่าเรื่องของสภาพจิตใจอ่ะน้องเขาจะรู้สึกยังไงนะครับตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบมันเคลียร์ไม่ได้อยู่แล้วนะไอ้เรื่องแบบนี้มันมันเหมือนเป็นเรื่องที่แบบฝังใจเลยนะฮะนี่ก็เป็นประเด็นของการทำโทษกันภายในโรงเรียนนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับเพราะว่าเรื่องราวของการที่ครูหนุ่มคนนึงเนี่ยแชทไปหานักเรียนคือมีการแชทแล้วส่อแววว่ามันจะเป็นการคุกคามทางเพศนะครับตรงเนี้ยก็ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปสืบสวนว่าเอ๊ะมันจริงเท็จแค่ไหนมันก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่เรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาหรืออะไรก็ตามแต่แต่ถ้าดูจากหลักฐานทางทวิตแล้วสงสัยอาจจะเป็นเรื่องจริงนะฮะก็ต้องรอดูติดตามกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นแชทจริงหรือแชทที่เฟกขึ้นมานะครับอ้าวนี่ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ตามฮะการทำโทษแบบนี้ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ